สวัสดีค่ะ น้องโมนาเองค่ะ บางทีการทำวิดีโออ่ะ คือ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ก็ยังให้กำลังใจอยู่ แล้วก็ แล้วก็ยังเขียน เหมือนเดิม แต่ก็ภูมิใจ ระยะเวลามันจะช่วยให้เราดีขึ้น น้องก็หวังเป็นเช่นนั้นว่าระยะเวลาจะทำให้เราดีขึ้น แต่ทุกวันทุกวันตอนนี้ระยะเวลา มันบั่นทอนเรามาก เพราะ หนึ่ง ทุกๆอย่าง ที่เราผ่านมา ขอโทษค่ะ ทุกๆอย่างที่เราผ่านมา มันยังไม่ถึงที่สุด อาหารเช้า ก็ยังเหมือนเดิมตอนนี้ กินไปก่อนเนาะลองท้อง กินเพื่ออยู่ กินเพื่ออยู่ เพื่อไม่ให้ทรมานในการปวดท้องหรือนู่นนี่นั่น วันนี้น้องโมนาจะ มาเล่าถึง อะไรที่เห็นบ้างอะไรที่เริ่มโผล่มาบ้าง ในเอกสารของสามีนะโมนาสามีเสียชีวิตนะคะ เอกสาร ก็เขียนไว้เนาะเพื่อ จะได้รู้ว่า จะต้องทำยังไงอะไรยังไง ลูกมูเลอเรียกมัวมัวมัวแม่ สมบัติผัวมีอะไรไหม ผัวเราไม่มีอะไรนะไม่มีสมบัติอะไรไม่มีไม่มีบ้าน อพาร์ตเมนต์นี่ก็ยังเช่าเขาอยู่ แพงไหม ถ้าระดับเราณขณะนี้ตอนนี้แพง แต่เมื่อก่อนผัวจ่ายเราก็ว่าอืมผัวจ่ายเนาะไม่แพง มาพูดถึงเรื่องสมบัติสามีมา สมบัติสามีมีอะไรให้เราบ้างผัวตายมีอะไรให้เราบ้าง ตอนนี้อยู่ในช่วงดำเนินการของศาลศาลเท่านั้น เพราะว่า เพราะว่า สามีไม่ได้ทำพินัยกรรม สามีไม่ได้ทำพินัยกรรมเพราะว่าเราสามีไม่มีอะไร ไม่ได้ทำพินัยกรรม อันนี้คือต่างชาติเนาะ แล้วสามีก็ไม่ได้เป็นคนครอบครัวใหญ่ แล้วก็เป็นครอบครัวเล็กๆ สมบัติตอนนี้ที่ได้รับคือ ยอดเห็นตัวเลขกลมๆ เป็นหนี้ค่ะ เป็นหนี้ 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 ถามถึงลูกสามี เขาก็ เขาก็รู้ในส่วนของเขา แต่เราก็ไม่รู้นะว่าส่วนของเขาได้อะไรบ้างอะไรยังไง เราก็ไม่รู้ เพราะว่า มันเป็นสิทธิส่วนตัวของเขา มันเป็นสิทธิส่วนตัวของบุค สิทธิส่วนบุคคลของคนในประเทศนี้ โยมูเลอร์ สามีมีหนี้ไม่ได้ทำพินัยกรรม เราไม่รู้ว่าศาลจะตัดสินยังไง สอง ถ้าสามีมีหนี้ เราไม่รู้นะว่าข้างหลังสามีมีอะไรอีกบ้าง แต่รู้ที่หนึ่งก็คือมีหนี้ ถ้าเราไม่รับมรดก ถ้าเรา พอศาล ถ้าศาลเรียกเราไปอะ ถ้าไม่รับมรดก หนี้ก็จะไปกับคนตายนะ หนี้ทุกอย่างก็จะไปกับคนตาย อืม หนี้ทุกอย่างก็จะไปกับคนตาย เข้าใจเนาะ เราก็ไม่เกี่ยว ถ้าเราไม่รับมรดกสามี ถ้าศาลเรียกเราไป ไม่รับมรดกสามี นี่คือเราไม่เกี่ยว แล้ว อีกอันกรณีอพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่นี่ เราคิดว่าตอนแรกเราคิดว่าเราเซ็น เราได้เซ็น แต่ พอเรามาตรวจเช็คกับเจ้าหน้าที่ของพนักงานที่นี่ เราไม่ได้เซ็น เราไม่ได้เซ็นชื่ออยู่หลังจากถ้าสามีเป็นอะไรไป เราไม่ได้เซ็นชื่ออยู่ที่นี่ แต่บังเอิญตอนนี้เราก็ทำเรียบร้อยแล้ว คือหนึ่ง เราก็เป็นการทำหนังสือสัญญาใหม่ หนังสือสัญญาว่าเราเป็นขอผู้เช่าที่นี่ต่อ ผู้เช่าที่นี่ต่อ เราก็เลยคิดว่า หนึ่ง ให้ตั้งสตินะ ให้ตั้งสตินะ ถ้าหนึ่ง เรารู้แล้วเป็นหนี้ ตั้งสติเลย ตั้งสติตัวเองเลย เป็นหนี้แล้วนะ เราไม่มีอะไรแล้วนะ เราต้องเริ่มต้นใหม่นะ เราต้องศูนย์นะ ตั้งสติ สืบดูก่อน อะไรที่เราสำคัญที่สุดสำหรับเราตอนนี้หนึ่งที่อยู่อาศัยเราต้องเริ่มต้นตรงที่อยู่อาศัยเราต้องเตรียมเขียนหนังสือสัญญาใหม่ ว่าเราจะเป็นผู้เช่าใหม่ ขออยู่ที่นี่ขอเป็นผู้เช่าใหม่ อพาร์ตเมนต์เขาก็ทำให้เราเลยนะ เขาช่วยเราทุกอย่างเพราะว่าหนึ่งเขาเห็นเราว่าเราอยู่ที่นี่จริงเราอยู่ที่นี่มากี่ปีอันนี้เขาก็ช่วยเรานี่ก็คือ เอ่อมิตรภาพที่ดีอีกอย่างหนึ่งหลังจากสามีเราเสีย เขาช่วยเราทุกอย่าง เราก็จ่ายค่าเช่าไปเลยจ่ายไปเลยเพราะว่าสามีเราเสียกลางเดือนเราจ่ายไปเลยของเดือนนั้นสิ้นเดือนเราจ่ายไปเลยมันจะมาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนค่าค่าใช้จ่ายค่าที่พัก เราก็จ่ายไปค่าที่พัก ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเราแล้วอืม และที่สำคัญถ้าเราเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อแล้วต้องทำอ่า อ่าเขาเรียกทำประกันประกัน ประกันการโจรกรรมของที่นี่คือการพวกขโมยของเราต้องทำเลยนะอันนี้คือสำคัญเหมือนกันถ้าเราไม่ทำมัน มันไม่ครบมันไม่ครบหลักมันไม่ครบการหนังสือค้ำประกันของหนังสือเช่าเช่าเช่าอพาร์ตเมนต์ของที่นี่น้องโมนาก็ทำเรียบร้อยแล้ว อ่า ตอนนี้โอเคก็เพียงแต่รู้แต่ว่าสามีมีหนี้ นะสามีมีหนี้ แล้วสามีไม่ได้ทำพินัยกรรม แล้วเราก็ต้องรอจากศาลอีกรอบหนึ่ง สัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้า เราต้องรอศาลอีก เราก็ไม่รู้ว่าหลังจาก ที่เรารู้ว่ายอดหนี้เท่านี้แล้วมันจะมีโผล่มาอีกไหมเพราะว่าศาลเขาก็ต้องสืบไปเรื่อยๆสืบไปเรื่อยๆ เขาสืบจากไหนสืบจากกระเป๋าตังสามี กระเป๋าตังสามีที่มีนามบัตรทั้งหมดที่มีบัตรอะไรของเขาทั้งหมด เราไม่ได้ไปบอกอะไรเลยนะเราไม่ได้ไปบอกอะไรเลยนะเขาสืบจากตรงนั้นเนาะ โอเค วันนี้ก็ขอบอกว่า สามีมีหนี้ไว้ให้ พินัยกรรมไม่ได้ทำไว้ให้ แล้วก็ต้องมาสืบต่อว่าใครจะเป็นผู้รับมรดก จะเป็นลูกเขาหรือเป็นเรา แต่คิดว่าเราไม่รับ เราจะไม่รับมรดกถ้าเรารับมรดกเราก็ไม่รู้ข้างหลังจะมีหนี้อีกเท่าไหร่ เราคงไม่ไหวเพราะว่าเราต้องทำมาหากินจ่ายค่าเช่า ต่อไปนี้เราต้องจ่ายเองทุกอย่างนะในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้เนาะ ถ้ายังไงวันนี้ก็ขอขอเล่าสู่กันฟังว่า หลังจากสามีเสีย เรารู้เลยว่าสามีเราเป็นหนี้ในเมื่ออยู่ทุกวันเนี้ยเราไม่รู้ตอนที่เราอยู่กันมาเก้าปีเราไม่รู้เลยว่าเขาเป็นหนี้เขาไม่เคยบอกเราสักแอะ อันนั้นคือความที่เขารักเรา แต่ถ้าเป็นไปได้ผู้หญิงไทยที่อยู่ต่างแดน วันนี้ถ้าคุณอยู่คุณคิดว่าคุณพร้อมแล้วที่จะ เอ่อเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไร เอ่อ ร่วมหอลงโลง เออ ร่วมหอลงโลงกันเนี่ย สองปีสามปี คุณพูดเลย คุณถามเลย ขอให้คุณพูด คุณถามเลย ขอให้คุณพูด คุณถามสามีคุณเลย ว่าเขาทำอะไรไว้บ้าง กล้าเปิดใจคุยกับสามีเลย ว่าทำอะไรไว้บ้าง มีหนี้หรือไม่มีหนี้ เอกสารอะไรบ้าง ให้รู้ไว้เนาะ รู้ไว้สักนิดนึงว่าเอกสารอะไรบ้าง อย่าคิดว่าสามีแข็งแรงแล้วจะอยู่กับเรานาน อย่าคิดว่าเขาแข็งแรงแล้วเขาจะอยู่กับเรานาน บทเขาจะไปเขาไปแบบนี้ เราตั้งตัวไม่ทัน เนาะ สรุป สามีมีหนี้ ไม่ได้ทำพินัยกรรม รอดูตอนต่อไปว่าศาลจะตัดสินแบบไหน แต่วันนี้เราผ่านไปตรงจุดหนึ่ง เราสามารถ เช่าอพาร์ตเมนต์นี้ต่อได้ เราต้องจ่ายเอง ต้องทำงานเอง ต่อไปนี้ต้องทำงานเองและจ่ายเองเนาะ ขอบคุณทุกคนที่มารับฟัง แต่ถ้าน้องโมนาพูดผิดพลาดประการใด หรืออย่างไร มีคำแนะนำ คำแนะนำอะไรน้องโมนา ช่วยเขียนไว้ข้างล่างใต้คลิปให้น้องโมนาด้วยนะคะ เพราะว่าน้องโมนายังจะต้องอีกหลาย อีกหลายวัน อาจจะหลังถึงหลังปีใหม่ เอกสารถึงจะจบ แต่ตอนนี้น้องโมนาก็ใช้ชีวิต ไปวันๆก่อน หนึ่ง มีเงินที่เราทำสะสมไว้ เอาไว้ เอ่อ เอาไว้เงินสะสมไว้ ไว้จ่ายค่าเช่าเนาะ โอเค ยังไงน้องโมนาก็ขอขอบคุณและขอ ขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยเนาะกับ เอ่อ ข้อความที่จะเขียนบอกว่าแนะนำน้องโมนาว่าต้องทำยังไง น้องโมนาขอขอบคุณมากๆนะคะ น้องโมนาจะสู้ตรงนี้ต่อไปค่ะ ถึงไม่มีอะไรแต่เราได้ทำงานทำเงินเพื่อส่งเสียลูกเราก็ยังโอเคเนาะ ต้องดูแลตัวเองและสุขภาพตัวเองขอให้ทุกคนมีความสุขและก็ดูแลสุขภาพตัวเองและอย่าลืมนะคะ รักคนข้างๆ เรามาอยู่ต่างประเทศต่างแดน เราต้องรักสามีเรามากๆ มากๆที่สุด ทุกวันนี้ก็ยังรักเขาค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ น้องจะ น้องจะกินต่อเนาะ ขอบคุณนะคะ